แม่ไม่ต้องใช้ สองข้าง
ถ้าแม่จับได้แล้วยาวเลยนะแม่นะ
โอ๊ยตาย อะไรนะ
ถ้าจับได้ก็คือแบบว่ายาวเลย
นะช่วย เสียไก่
เกินไปแล้วนะ
พี่สายฟ้าอย่ากวนแม่
พี่สายฟ้ามายืนตรงนี้มายืนปัดให้น้องตรงนี้มา
พี่สายฟ้าอย่ามาทิ้งหักหนู
เดี๋ยว จะ
โอเค
ทำกัน จะฝากหน่อย
ได้ครับขอบคุณครับ เอาป้าปัดไป ป้าปัด
ผมอ้วน เยอะ
ยังไงวะ นี่เหรอ ประมาณนี้ไหม
ไอ้ข้างหลังนี่ต้องอุ้มพาดบ่า
แม่ แม่แม่อย่าพูด
ก็มันต้องหันหลังไหมล่ะแล้วทีเดียวมันมองไม่เห็นเดี๋ยวมันแหว่ง
ไม่ได้
นี่ก่อน
จะฝากเลยนะ
ข้างหน้าพอแล้วข้างหน้าไม่ต้อง
ครับ ฝาก
ยังไม่ได้เริ่มตัดเลย
นั่นแหละข้างหน้ามันดีแล้วคราวที่แล้วมันแบบ
ชอบแบบคราวที่แล้วอะนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
แบบนี้ไม่ work
นี่แหละ work สุด หน้าอ้วนจะได้ยาว
เยอะเกินแล้วเยอะเกินแล้ว
ไปไหนแล้วที่ปัด ขอโทษนะครับ
เอาละเอาละเออ
ไม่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 อันนี้ก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ เออ
อีกได้อีกหน่อยหนึ่ง ได้แล้ว ไปตั้ง
วันไหนถ่ายเนี่ย
วันเสาร์
วันเสาร์หน้า ถ้าตัดไม่เสร็จวันนี้ก็ได้ตัดใหม่อีกวันหลัง
เขาคิดมาแล้วค่ะยาย
คิดเหมือนยายคิดเหรอ น่าสนุกนะ ต้องเอาหวีมาหวี
ต้องเปลี่ยนมาหวี ไม่กินละ ไม่กินใครนะ
แหว่งแน่นอนตรงนี้ แหว่ง
จริงไหม
บอกแล้วว่ามันแหว่ง
อย่างนี้นะ
เดี๋ยวเข้าเปิดแอร์ก่อน แป๊บเดี๋ยวลูกเอาไม่
คันไหม
ได้ลูกได้ ตัดเลยตัดเลย ตัดเลย ตัดเลยตัดเลย ขึ้นสูงขึ้นสูง ขึ้นสูง
อะไรครับ
แม่เอา
ไม่ได้นะ
เอาแม่ตัดตาเก็บเก็บเก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บเก็บละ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 เก็บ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 
เอาเก็บเก็บก่อน แม่ลง
ไม่ทันนะ
ไม่ไอ้อุ้ย
โอเคไม่ตัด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 แบบ ลงนะ
ไม่ทัน ไม่ทัน
ป่าป่าป่าไปล้างตัวป่าไปล้างตัวไปล้างตัวป่า
ไปลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
ไปอาบน้ำอาบน้ำ
แล้วกระจีใช่ไหมพี่จะมายืดคอนิดนึงให้แบบนี้ยืดคอเร็ว
เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวล้างผมให้มันออกก่อน
ยืดคอไม่ใช่ลูก
นั่งตรงๆ
เอาก้มเอาก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้าให้แม่โอเคโอเค
อายุเล่นผมเล่นบอลไปอย่า
เดี๋ยวเราอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเราไปเล่นกัน
แต่กระจีใช่ไหมไม่เป็นไรลูกเดี๋ยว
เอาน้ำ
ไป
หายลูก
มา
ยาฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
เดี๋ยวให้ไปเดี๋ยวมามี่อาบน้ำให้นะครับ โอ้มันคันใช่ไหมมันคันใช่ไหม
ที่จะพากันเลย
นี่พี่สายฟ้าจะคันแล้วสิครับ เสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหายแล้วลูกเดี๋ยวหายแล้วลูก
แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อของเล่นครับ
ที่บอกไป เล่นผมเล่นตรงนี้
เดี๋ยวมามี่พาไปซื้อโรโบคาโพลี
แบบมันคันมากเลย
มันคันมากเลย
โอ้ทำได้ลูกทำได้ลูกไม่เอามือลงก่อนเอามือลงก่อน
ตรงนี้มันคันมาก ตรงนี้มันคันมาก
เฮ้ยป้ายาเอาลูกโป่งเอาน้ำใส่ลูกโป่งแล้วเดี๋ยวพี่สายฟ้าจะได้ดูด้วย
เจ็ บ
ก็แม่บอกแล้วว่าให้ห่อผ้าพี่สายฟ้า
พี่แต่ว่าเจ็บมากเลย
แม่อันเนี้ย
เดี๋ยวเราต้องอาบน้ำแน่เลย
สำคัญกว่าตรงนี้
ใช่ครับพี่สายฟ้าที่อาบน้ำ
มันก็สั้นแล้วนะป้า
ไม่ใช่หมายถึงอี
มันไม่เท่ากัน
เป็นไรไง
ความสั้นความยาวไม่เท่ากัน
เจ็บ
ก็มันยังไม่เสร็จ
ยุงกัดมันคือตรงนี้ยุงกัดมันคือ
ก็เนี่ยมันทำได้ยังไงอ่ะ
เออนั่นไหนตรงนั้นแหละ
ก็เนี่ยเข้าใจไหม
เดี๋ยวป้าจะ
พูดอย่างง่าย
ตอนนี้
ดู
พี่สายระวัง
พี่สายฟ้าครับ อ่ะอยากห่มผ้าถ้าห่มตอนนี้ยิ่งคันพี่สายฟ้าเอ้ย
พี่เดี๋ยวมาล้างตัวก่อนไหมเอาไหมล้างตัวก่อน
อันล้างตัวไปแล้วก็ตัดไปดีไหม
ดีไหมแล้วก็เอาน้ำล้างออกดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดี
ฝั่งนั้นดีแล้วเหลือฝั่งนี้
แดงเหรอนี่มันแดงเหรอ
แม่รู้แม่รู้ โอเคไปอาบน้ำไป